ติ๊กค่ะพี่เชนค่ะ วันนี้บวงสรวงเมกะโปรเจกต์สมชื่อเลยเป็นไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศ
ก็ขอบคุณนะคะความอลังการในวันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งสถานที่ ขอบคุณทั้งช่องเจ็ดนะคะ ก็คือที่ช่วยถ่ายทอดนะคะ แล้วก็พอกับออกอากาศนะคะ ขอบคุณสถานที่นะคะ ที่ทำให้ภาพออกมาอลังการสวยงามนะคะ คืออุทยานร้อยปีจุฬาและสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่ทำให้ภาพบรรยากาศเติมเต็ม แล้วก็เต็มอิ่มสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ
ค่ะพี่เชนค่ะเป็นไงคะเรากดดันปะคะในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตของทั้งสี่บ้านเนี้ยค่ะ
ก็จะทำให้เต็มที่ครับกับโปรเจกต์นี้ครับผมไม่ได้มองว่าเป็นไม่ได้กดดันครับแต่จะเอาเอาทุกความคาดหวังมาเป็นแรงผลักดันของตัวเองครับ ให้ทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีที่สุดครับ
อืมค่ะแล้วแฟนแฟนๆอยากรู้มากว่าเรื่องที่เราจะถ่ายทำเป็นเรื่องแรก เราพอจะรู้ยังคะพี่ว่าเป็นเรื่องไหน
สองเรื่องแรกที่เราทำการเปิดกล้องก่อนนะครับ ก็คือวิวาห์ปฐพีครับกับ
เอ่อเป็นโรเสน่หาวายโย
เสน่หาวายโย โยครับ
เป็นคู่ของพี่ดินกับพี่โรมก่อน
ลม ครับผม
ค่ะ ก็คือน่าจะน่าจะเดือนนี้ไหมคะ
น่าจะ
เดือนนี้ครับ
เดือนนี้ค่ะ
อืมค่ะ ขอถามผู้ที่กำลังจะเริ่ม
จะเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเลยพี่เจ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 ฟีละกันเป็นไงคะผู้ลมเป็นยังไง
คู่คู่หนูสองคู่นี้ค่ะสองคู่นี้
เป็นลมเลยค่ะ
เป็นไงเราเตรียมความพร้อมเป็นไงบ้างคะสำหรับหมวดกับเจ้าหญิง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออาทิตย์หน้าจะมีเวิร์กช็อปอะไรกันแบบว่าลงลึกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวรอเลยว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เจ้าหญิงอะค่ะ
ก็เหมือนที่พี่ฟิล์มบอกเลยก็อาทิตย์หน้าน่าจะได้รู้เรื่องบทเรื่องเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆแบบเข้า character ค่ะ
เออเนาะแล้วแล้วแล้วของเราก็คือจะเป็นเกี่ยวกับบูบูด้วยเนาะทางเป็นขับช่องเจ็ดเลยอะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ
หนูซ้อม หนูซ้อมยิงปืนทุกวันเลย
โอ้
แล้วถ้าเราได้ไหมอะ
ถ้ายิงยังไง
ได้อยู่ค่ะ ใช่
react หน่อยลูก
เออ
อ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะอ่ะคู่
อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆเนาะอ่ะคู่คู่พี่ดินบ้างค่ะของพี่ดิน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะสำหรับเจ้าของไร่
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มาแสดงร่วมกันด้วย ก็เลยแบบมีได้อ่านนิยายมาก่อนกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ลองดูว่าพี่โรสเออพี่ดินกับน้องโรสจะพี่โรสกับน้องดินแล้ว
ค่ะ
เออเวลาที่เราเห็นจากในนิยายเราจินตนาการแบบไหน แล้วก็พอมาสู่ซีรีส์เนี่ยจะเป็น character แบบไหนค่ะ
อืมค่ะน้องมิ้นเป็นไงคะหายตื่นเต้นยังคะ
หายตื่นเต้นแล้วค่ะ ได้แอบไปเรียน acting มานิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าเวิร์กช็อปค่ะ จะได้ลง character ค่ะ
อ่าค่ะคู่เราจะมีมุ้งมิ้งไหม
มุงมิงทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ โอ้ย
ใช่เหงื่อแตกเลยอ่ะเหงื่อแตกเลยอ่ะนี่เหงื่อแตกเลยรอดูเลยอ่ะเดี๋ยวขอขอไปที่คู่ที่กำลังจะถ่ายใช่ไหมคะพี่ติ๊กพี่เชนก็คือพอสองเรื่องนี้ปุ๊บก็จะเป็นสองเรื่องฝั่งนู้น
ก็จะเป็นคู่นี้
เป็นของ
อ่ะขอขอคู่พี่พี่ฟ้ากับพี่พี่ชาลอตนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับบอสเล็กกับเลขา
ได้รวยแล้วลูก
ก็เตรียมตัวยังไงอะคะถ้าถ้าในช่วงที่ใกล้จะได้ถ่ายก็น่าจะมีการเวิร์กช็อปกันค่ะ แล้วก็น่าจะมีการเข้าบทกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าแบบตารางค่อนข้างโหดมากๆอาจจะต้องมีการแบบเอ่อพักผ่อนกันให้เพียงพอเพื่อเตรียมที่จะรับมือกับตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามา เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีแฟนคลับที่รวมถึงแฟนนิยายค่อนข้างที่จะเยอะด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะของชาลอตนะคะ
ของหนูเริ่มอ่านนิยายก่อนค่ะว่า character จะเป็นยังไง แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนวาดภาพของชลดาไว้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนที่จะได้เข้ากับบอสเล็กหรือว่าอาโปค่ะ ส่วนใกล้ๆวันน่าจะมีเวิร์กช็อปกันอีกที
แล้วหนูหนูวาดภาพเป็นแบบไหนอะคะสำหรับเลขาสไตล์ชาลอตนะคะ
เรื่องนี้รู้สึกว่ามันต้องใช้เสน่ห์ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันคือจุดมัดใจของบอสเล็กค่ะ ก็เลยเดี๋ยวขอไปทำเสน่ห์หน้ากระจกคนเดียวก่อนว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแล้วสวยค่ะ ส่วนมุมกล้องใดๆก็พี่พ่วงกับต้องช่วย
เรื่องนี้พี่ฟ้ารวยแล้วใช่ไหมคะ เพราะปกติพี่ฟ้าจะเล่นแต่บทที่แบบว่านิดนึงเรื่องนี้ก็คือรวยขนาดไหนเอ่ยเจ้าของ
ก็ก็พอได้ค่ะ ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็มีแบบรถซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์ให้แฟนคลับได้ฟินๆกันบ้างเพราะเราก็สู้ชีวิตมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบ dark ดราม่าซะส่วนมากอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นผลงานที่หลายๆคนอาจจะอยากเห็นเราใน look boss บ้างแต่จริง ๆ มันก็มีความเหลื่อมๆปกติเวลาเราออกงานก็จะเป็น feel feel แบบนี้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ยากกับการที่จะต้องปรับ look อะไรมากอะไรเงี้ยค่ะเพราะตัวจริงเราก็รวย
สังเกตจากนาฬิกาวันนี้พี่ฟ้าสังเกตจากนาฬิกาวันนี้ปะคะนาฬิกาวันนี้ที่เห็นในเทรนด์ X อะใช่ไหมนาฬิกาวัน
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ลูกชายคนใหม่ค่ะ
ไม่ใช่คนใหม่
ใช่
ขอขอไปที่คู่คู่คู่หยุ่มหัวนิดนึงค่ะเราเป็นยังไงบ้างคะรักกันกี่โมงยังไงสำหรับโซล่า
รักกัน
เอ่อก็สำหรับโซลาคานีน้ำหนึ่งก็รับบทเป็นไฟอาจิมาค่ะ
ค่ะ ในรับบทเป็นกะเพราค่ะ แต่ว่าตอนตีกันไม่ค่อยห่วงค่ะไปห่วงตอนรักกันมากกว่าว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าปกติ
ใช่
พอเราเป็นเพื่อนกันเราจะแบบว่า
ตีกันทุกวัน
หยอกหยอกๆตีอยู่แล้ว แต่ว่าพอทานมุ้งมิ้งจากที่อ่านในนิยายอ่ะไม่ค่อยใกล้ตัวเราเลยค่ะ ก็เลย
อาจจะต้องอาศัยการเวิร์กช็อปเข้าช่วยค่ะ
ค่ะต้องจูนกันเยอะไหมคะเพราะจริงๆเราเราก็ไม่ได้ตีกันนะเนาะแต่พอเราไปเล่นเรามันต้องตีกันอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่า
ไม่ต้องจูนกันเยอะค่ะ คือจากในนิยายก็จะเป็นการตีกันแบบพอให้น่ารักพอให้แบบหยิกกันนิดหน่อย
ตีกันแล้วก็จูบกัน
เออจูบด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะตัดรอเลย
อะไรเนาะอ่ะพี่พี่พี่ฟิวขาพอพอพูดมาแบบนี้แล้วในฐานะเราเป็นผู้กำกับอะค่ะเราหนักใจไหมคะที่เราจะต้องแบบว่าเสิร์ฟให้แฟนๆอะเขาแบบว่าได้เห็น moment ของแต่ละคู่ด้วย
ไม่ได้
จีนอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่ได้หนักใจ เพราะว่าเตรียมมาแล้ว
อ๋อยังไงอะคะพี่ย้ำแย้มหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไม่สดใหม่
อ่า
เอาเป็นว่าแต่ว่าน่าจะว้าวกันพอดู
ก็คือเราต้องทำกันทำการบ้านสำหรับ character ต่างๆ ใช่ไหมคะ
ทำการบ้านสำหรับคลิปต่างๆ แล้วก็ทำการบ้านสำหรับที่อยากจะเห็นกัน เสริมแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง
อ่าเสริมแน่นอน
ใช่ครับ
แต่ว่าต่างต่างสไตล์อย่างนี้ป่ะคะ
ต่างสไตล์ครับ เพราะว่า character แต่ละคนก็ตาม character เลยครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวขอฝากแล้วกันค่ะพี่ติ๊กพี่เชนขอฝากฝากซีรีส์
ก็ขอฝากซีรีส์นะคะ Four Element นะคะ ก็คือทั้งวิวาห์ปฐพีนะคะ นาทีร้อยเร่ห์เสน่หาวายโย แล้วก็โซ่ลัคนีนะคะ ไว้ไว้แบบว่า กับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยคงเต็มที่เต็มกำลังความสามารถแล้วก็สุดความสามารถของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกคนก็พยายามเตรียมงาน support ให้เต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดนะคะ ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยที่สุดกับเป็นเมกะโปรเจกต์อันนี้ค่ะพี่เชนคะ
ค่ะ เรียบร้อย
ก็ฝากติดตามนะครับว่าเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของโปรเมนกันแน่นอนครับ ไม่ว่าเรื่องมันมาตั้งแต่งานแถลงข่าวนะครับจนวันนี้วันบวงสรวงนะฮะการันตีอยู่แล้วว่าในโปรเจกต์ของเราจะยิ่งใหญ่กันขนาดไหนนะครับ ก็ฝากให้ติดตามด้วยนะครับกับบ้านวาทินวณิชทั้งสี่เรื่องนี้เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคะ
insert ถ่ายรูปนะคะ